สังคมศึกษาสาระศาสนามาดูโจทย์ข้อนี้นะครับ การจัดอาสน์สงฆ์ควรจัดไว้ด้านใดของโต๊ะหมู่บูชากอไก่ด้านขวา ขอไข่ด้านซ้าย คอควายด้านหน้า งองูด้านหลังนะฮะ มาดูตรงนี้ครับ สมมุติว่าโต๊ะหมู่อยู่ตรงนี้ แล้วก็อาสน์สงฆ์อยู่ตรงนี้ แล้วก็โต๊ะหมู่นั้นหันหน้ามาทางนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้าน ด้านซ้ายของโต๊ะหมู่นะครับ ตรงนี้เป็นด้านขวานะฮะ ทีนี้เราก็ตอบได้แล้วนะครับว่าการจัดอาสน์สงฆ์ควรจัดไว้ด้านใด นะฮะ อาสน์สงฆ์ก็อยู่ด้านซ้ายนะฮะ อยู่ด้านซ้ายของโต๊ะหมู่บูชานะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบขอไข่นะครับผม ตอบขอไข่นะฮะ แต่ถ้าเขาถามว่าโต๊ะหมู่บูชาควรจัดไว้ด้านใดของอาสน์สงฆ์นะครับ ก็คือจัดไว้ด้านขวานะครับ เพราะว่าตรงเนี้ย ตรงนี้จะเป็นข้างขวาของพระสงฆ์นะฮะ นี่นะฮะ พอพระสงฆ์หันหน้ามาทางนี้ใช่ไหมฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านขวา ตรงนี้เป็นด้านซ้ายนะฮะ อ่า ตรงนี้นะครับ ข้อสอง โต๊ะหมู่บูชาควรจัดไว้ด้านใดของอาสน์สงฆ์นี่นะฮะ อาสน์สงฆ์พอพระสงฆ์หันหน้ามาทางนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านขวานะฮะ ตรงนี้เป็นด้านซ้ายของพระพุทธรูปนะฮะ นะเช่นถามว่าพระพุทธรูปควรจัดไว้ด้านใดของอาสน์สงฆ์นะครับ ก็จัดไว้ด้านขวานะครับผมจัดไว้ด้านขวานะสองข้อนี้ต้องพิจารณาให้ดีนะครับ อาสน์สงฆ์น่ะอยู่ด้านซ้ายของพระพุทธรูป แล้วก็โต๊ะหมู่นั้น อยู่ด้านขวานะฮะอยู่ด้านขวาของพระสงฆ์นะฮะ อยู่ด้านขวาของพระสงฆ์หรือว่าอยู่ด้านขวาของอาสน์สงฆ์นั่นเองนะฮะ